สวัสดีค่ะ
กลุ่มพวกเรานะคะก็เป็นคนที่ไปฝึกฝนประสบการณ์ช่วงปิดเทอมค่ะ
โดยของพวกเรานะครับจะเป็นการฝึกประสบการณ์ที่โรงพยาบาลกาบเชิงนะครับ อย่างของผมเนี่ยจะเป็นฝึกประสบการณ์ที่ หน่วยทันตกรรมครับ โดยที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำฟันปลอม การ ทำฟันต่างๆของคนไข้ การรักษาฟันผุครับผม
ค่ะก็จะยกตัวอย่างเป็นแพทย์แผนไทยนะคะ ที่ได้เรียนรู้สรรพคุณเกี่ยวกับยาแผนโบราณต่างๆ การนวด การ อบเกลือนะคะเกี่ยวกับคุณแม่หลังคลอด การดูแลคุณแม่หลังคลอด แล้วก็ ผู้ป่วยที่มีพวกกล้ามเนื้ออักเสบที่ต้องการการรักษา พวกแพทย์แผนไทยค่ะ
ค่ะของหนูนะคะก็ยกตัวอย่างเป็นกลุ่มสาธารณสุขนะคะ ก็การสิ่งที่ให้เรียนรู้นะคะก็คือการทำงานเป็นทีมค่ะ ในการให้น้ำการใช้ทรายอะเบตเพื่อที่การทำลายของยุงลาย แล้วก็การทำงานร่วมกับอสมค่ะ
ได้ประสบการณ์อะไรบ้างครับ
สำหรับหนูนะคะก็ประสบการณ์คือการทำงานเป็นทีมค่ะ
ต้องมีความอดทนสูงค่ะ
ความละเอียดและแม่นยำครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะและหน่วยงานที่ดิฉันไปฝึกนะคะ ก็คือหน่วยงานปศุสัตว์อำเภอปราสาทค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้เลยนะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นการทำหมันให้กับพวกสุนัขจรจัด แล้วก็แมวจรจัดค่ะ ได้เรียนรู้การเย็บแผลค่ะ แล้วก็เรียนรู้การคีย์ข้อมูลค่ะ แล้วก็การทำงานเป็นทีมค่ะ
สำหรับหนูนะคะก็ได้เรียนรู้การฉีดวัคซีนต่างๆ การเก็บไนโตรเจนเหลวที่อุณหภูมิสูงมากๆต่ำมากๆค่ะ เก็บไว้ทำพันธุ์ให้วัวค่ะ แล้วก็จะมีเคสฉุกเฉินตอนกลางคืนที่เราออกไปทำกัน เย็บแผลให้สุนัขที่โดน อะไรนะ
เครื่องตัดหญ้าค่ะ
ค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกมากๆค่ะ จะบอกว่าได้ความรู้มากค่ะ พวกพี่
แล้วก็กินอิ่มอยู่ดีมากค่ะ
ใช่ดูแลดีมากๆเลยค่ะ
เลิกงานกี่โมงทำไมต้องมีตอนคืนด้วย
คือตอนคืนจะเป็นวันสุดท้ายค่ะ เพราะว่าวันสุดท้ายพวก พี่พวกหนูอยู่
พี่กินเลี้ยงค่ะ
ใช่เขาก็เลยบอกว่ามีเคสด่วนเขาก็เลยให้โทรหาผู้ปกครอง แล้วก็ไปดูเคสที่หน้างานได้เลยค่ะ แล้วก็เลยกลับดึกหน่อยค่ะ ถึงบ้านก็ดึกอยู่พอสมควร
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับพวกเรานะคะ พวกเราไปฝึกกันที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาทางสัตวแพทย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ โดยที่เราได้ไปนะคะ ก็จะมีดังนี้เลยค่ะ
หนึ่งนะคะ ห้องรับตัวอย่างค่ะ ห้องรับตัวอย่างนะคะ ก็คือเราจะเอาตัวอย่างที่ได้มานะคะ มาคีย์ข้อมูลลงแล้วก็ส่งไปยังห้องต่างๆค่ะ ห้อง immune และซีรั่มนะคะ ก็คือเราจะเกี่ยวกับแอนติบอดีแอนติเจนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ <laughs> เป็นห้องปรสิตวิทยาค่ะ จะได้ ตรวจดูส่องดู ไข่พยาธิในมูลสัตว์ค่ะ แล้วก็ห้องแบคทีเรียนะคะ จะได้ลอง เอาชิ้นเนื้อของสัตว์อะค่ะ มาลองไปเพาะใน ถาดเพาะเชื้อดูค่ะว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยเป็นโรคนี้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะและสำหรับห้องพยาธินะคะ พวกเราได้เรียนรู้วิธีการหาพยาธิเบื้องต้นในมูลสัตว์ค่ะ แล้วก็สำหรับห้องไวรัสนะคะเราได้ทำการลองนำเชื้อไวรัส แต่ว่าที่พี่ให้ทำนะคะ จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ เข้าไปฉีดในไข่ไก่นะคะ เพื่อดูการพัฒนาการของไวรัสค่ะ และสำหรับห้องจุลชีววิทยานะคะ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าห้องจุลวิทยาเนี่ยจะทำอะไรบ้างค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นห้องน้ำนมค่ะ พวกเราก็จะได้เรียนรู้ว่าน้ำนมที่มีคุณภาพที่ดีเนี่ยควรเป็นแบบไหนนะคะ ชาวบ้านหรือว่าฟาร์มเนี่ยเขาก็จะส่งตัวอย่างน้ำนมนะคะ มาตรวจสอบที่ห้องน้ำนมนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องพิษวิทยานะคะ จะเป็นห้องที่ตรวจสอบหาสารตกค้างนะคะ ในเนื้อนมสัตว์ หรือว่าในน้ำคลองหรือว่าอุปกรณ์อุปโภคบริโภคของคนเรานะคะ ก็จะถูกส่งมาที่นี่ค่ะสำหรับการทดลองนะคะ ก็ต้องสวมชุดที่ค่อนข้างรัดกุมนิดนึงค่ะ ไม่งั้นสารตกค้างอาจจะส่งต่อมาหาที่เราได้ค่ะ และห้องสุดท้ายนะคะจะเป็นห้องเคมีค่ะ ห้องเคมีนะคะ ในวันนั้นไม่ได้มีตัวอย่างส่งมานะคะ พี่ๆเขาก็จะพาพวกเราเนี่ยได้เดินดูอุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องเคมีค่ะ
อ่า
การฝึกงานของเราเนี่ยเหมาะสมกับอาชีพอะไรที่เราไป
ของพวกหนูเหมาะสมกับสัตวแพทย์
สัตวแพทย์แล้วก็ทางพวกสาย
นักวิทยาศาสตร์ นักจุลชีวะ นักเคมี
ใช่ค่ะ
กลุ่มที่สองนะครับ
ไปแล้วค่ะน้อง
กลุ่มที่สองนะคะคำถามเมื่อกี้
อาชีพอะไร
หมอสำหรับทำอาชีพอะไรที่ไม่ฝึกงาน
สัตวแพทย์
สัตวแพทย์ค่ะ แล้วก็ผู้ช่วย
หรือว่าจะเป็นสัตวบาลก็ได้
สัตวบาลก็เป็นได้ หรือว่าอาจจะมีแบบเป็นหน่วยงานที่แบบว่าคอยผสมเทียมแต่ละหมู่บ้านนะคะของวัว
ใช่ มีงานอาสาสมัครเกี่ยวกับการผสมเทียมค่ะ
กลุ่มนี้ละฮะ
ค่ะสถานที่ที่เราไปฝึกงานนะคะ ก็เป็นได้ทั้งแพทย์พยาบาลเทคนิคการแพทย์เภสัชกรค่ะ
แล้วก็เป็นทางด้านสาธารณสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
กลุ่มพวกเรานะคะ ฝึกฝนประสบการณ์ขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ